สวัสดีคนดูซาฟีฟายทางบ้านกันทุกคนนะครับ วันนี้ rank ใหญ่ของผมก็คือ rank แดงไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่า rank สี่ วี สี่ อะดิ <laughs> Silver ไม่ผ่านแบบนี้เราต้องเล่นให้ rank มันขึ้นนะฮะ ส่วน rank Gold มันจะให้ปืนของเอ่อ rank สี่ วี สี่ ใช่ไหมปืนสีทองนะครับ แล้วก็แพลตินัมได้แค่เช่าสามวัน diamond ก็ เพิ่มเป็น สามสิบ วัน <laughs> rank Heroic นะครับ โอ้โห ได้ชุดโคตรเฟี้ยวอะตุตูกันทั้งนั้นเลย <laughs> แล้วก็ถ้าเออโคตรเท่นะครับ แล้วก็ rank Master นะครับ เหมือนกันกับ rank แดง แค่เปลี่ยนสีเป็น Master แล้วก็ Grandmaster ล่ะ ได้อะไรฮะ โอ้โห ได้ป้าย หาเสียง <laughs> หรือเปล่าวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ อันนี้คือบอทไหม test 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 บอทหรือเปล่าหรือว่าคน
ครับครับ
อ่าคนโอเค ผมคิดว่าผมจะสุ่มมาเจอบอทไง แต่ละครั้งแบบเจอบอทตลอดเว้ย ผมก็เลยเช็คดู นั่นไง ฝ่ายตรงข้ามทำไมเขาบอทหน้า เขาไม่เล่น นี่ไง ผมงงมาก ปั๊บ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  เห็นไหม เจอบอทน่ะผมงงมากเลย
ดีเอาเหรอ
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว มันเป็นอะไรฮะ เสียงหายอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ดี น่าจะเป็นเพราะระบบเกมหรือเปล่า มันสุ่มเหมือนเจอบอทมากมากฝ่ายตรงข้ามอ่ะ นี่ไง โอ้โห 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 บอทจุดจัด บอทซัดๆแบบนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราก็จะไม่ออมือให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะบอทนะฮะคนดู ไม่รู้เป็นอะไรเล่น สี่ วี สี่ เจอบอททุกทีเลย ผมงงมาก เป็นเพราะแรงหรือเปล่านะ แล้วก็ระบบมัน เอาเอาผู้เล่นที่แบบหลับนอนอยู่ แล้วให้บอทมาเล่นแทน เออ มาดิ เออ เออ <laughs> โคตรเฟี้ยว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเจอบอทแบบนี้ <laughs> ทุกคนมีความรู้บอกพี่ด้วย มันเป็นอะไรอ่ะ คือคลิปก่อนๆผมก็เป็นอย่างนี้ ไม่รู้เป็นอะไรเลย มาเราลองเล่นกันไปก่อนให้แรงมันขึ้นนะฮะ ตอนนี้เหมือนจะเจอคนแล้วนะฮะคุณดู คนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแบบนี้ จิ้ว ตุ้ม อ้าวทำไมมาโดนกูวะ ปั๊บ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  ป๊บแป๊บป๊บแป๊บโหเจอคนแล้วฮะ ดีใจดีใจ จังหวะนี้ เฮ้ยเย้ยโอ้โห ไม่ไหวว่ะ <laughs> เอาละเอาละเจอตึงแล้วฮะคุณดู ได้เวลาออกโรงความตึงของผมแล้วนะครับ มีคนสามารถจัดการฝ่ายตรงข้ามได้ไหม ผมจะเปย์คนละ คนละคนละสิบบาท <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเป้าโอ้โหไม่มีใครตอบแสดงว่าไม่เอาโอเคยกเลิก <laughs> โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายแล้วเอาเลยนายเอาเลยเราช่วยเรา support ข้างหลังเอ้ยสวยจัดสวยจัด นายเอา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 เออเรา support ข้างหลังอยู่ เออสวย สวยมากสวยสวยแบบสวยจะจัด สวยแบบโคตรเฟี้ยว <laughs> อีกคนอีกคนอีกคน มันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเราอุ้ยอุ้ยเจ็บนายมีเลือดไหม เราไม่มีเลือดเลย เอ้ยโดนหัวไป <laughs> นายจะแบบมา จ้อแจ๊เราข้างหลังเหรอไม่ได้นะฝ่ายตรงข้ามอ่ะอืมอยู่ซื่อๆครับผมแบกเองเออไอ้หนุ่มนายต้องเชื่อฟังเราย่อย่อย่อหนึ่งทีดิย่อหนึ่งทีไอ้หนุ่ม ย่อไม่ใช่โดดเออสวยมากเดี๋ยวเราจะโซเฟียให้ดูงัดหัวเลยไหมเดี๋ยวคอยดูละกัน <laughs> มันมาใกล้ๆแล้วชอบแชปไปช่วยเพื่อนเร็วๆ แป๊บนี่เรียบร้อยล่วงไปสู้เพื่อนด่วนสู้เพื่อนด่วน เออเอออุ้ยเพื่อนโดน เอ้ยโดนหัวเรียบร้อยเห็นไหม โอ้โห โคตรตึงเอาจริง <laughs> ตึงจริงๆนะมีคนออกมาจ้าเอ มีไหมมีไหมดาวหนึ่งคน ดาวอุ้ยเกือบดาวเกือบดาวเกือบดาว นายเกือบดาวมันซุกกันแล้ว เอ้ยดาวอีกหนึ่งคนนะฮะเราจัดการแล้วไม่มีคนไปซ้ำเรียบร้อยแบบนี้สิ่งที่ทำมาจบจัดมันไม่โผล่มา มันไม่โผล่มาแสดงว่ามันไม่อยากล้ม โอ้โอ้โหเจ็บจัดเจ็บจัดจัดจังหวะนี้เจ็บจัดจัดเฮ้ยมีคนมา เอ้ย โอ้ยมันตึงไอ้นี่มันตึงไอ้ตึงไปล็อกขาเขาทำไมวะเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ผมยิงเขาล้มประมาณสามตัวคือแบบมันซ้ำไม่ได้ไงประเด็นจบชาติตานี้เวกเตอร์คู่ละกันดูเอาพวกนายเวกเตอร์เราเจ๋งปะกับซุดเราจะแอคค่าแบบหล่อๆแล้วกันนะไม่ ไปเราจะบู๊เลยแล้วกันนะ เราไม่สนหน้าสนหลังนายเป็นกำลังเสริมให้เราด้วยนะเราล้มอุ๊ย เอ้ามันเอา เหมือนมันอยู่ตรงนี้ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะเอา เราพลาด <laughs> ขอโทษด้วยเราพลาด เราไม่เห็นมันว่ะ อุ้ยข้างบน เรียบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห โอเค เราจะระวังแล้วเราไม่เล่นภูมิผามแล้วขอโทษด้วยเดี๋ยวเราจะเป็นกัปตันเองไม่ต้องห่วงเรือนี้จะได้ล่ม <laughs> เอาแบบระยะไกลก่อนระยะไกลก่อน เออโดนแปดสิบไปเจ็บไป นี่ไงเอาไปเอาไปคนใกล้ๆก่อนคนใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเราช่วยเราช่วย อุ้ย อุ้ย เอ้ย เร็วเกินเราคนเดียว เสียวทั้งซอยแบบนี้ โอ้โหโดนหัวไม่แตกนี่นะ เจริญ เอ้ยโดนหัวอีกแล้ว โอ้ my god เราแบกพวกนายไม่ไหวจริงๆ เมื่อกี้ผมแพ้มาช่วยผมด้วยแบกผมด้วยในตานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหยุดที่เธอคนนี้เอ้า นี่แน่โอ้ยโดนหัวทำไมไม่แตก เอ้ยเห็นไหมเราคมมากๆเลยนะเฮ้ยข้างหลัง ซุบแซบเราเอาเองเราเอาเองเราจะยิงหัวปล่อยเรา เรียบร้อยโดนหัว อึบ อึบโอ้โหโดนหัวไม่แตกมันไม่แตกแล้วเหรอโดนหัว เม็ดหนึ่ง มันไม่แตกแล้วเหรอวะ งง เอ้ยเรียบร้อยตาย เอ้ยเราจัดการไปแล้วหนึ่งตัวเหลือสองตัวอยู่ข้างล่างใช่ไหมเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวเราลงไปเราจะไปจัดการแบบระยะปากขุมเลยโซใส่ไฮไลท์เลย อะชอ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 เรียบร้อยตายหนึ่ง ชอเรียบร้อยอีกคนละเราจัดการเอง ไม่ต้องห่วง เอ้ยเรียบร้อยตายเห็นไหม ศรัทธาในฝีมือของข้าเดี๋ยวพวกนายเราจะแบกเองไม่ต้องห่วงเรามาเพื่อแบกอยู่แล้วไปลุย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  แล้วเราบอกเองลุยอย่างเดียวไม่ต้องวิ่งหนีวิ่งใส่อย่างเดียว สโลแกนเราเอ้ยเรียบร้อยตายหนึ่ง ไม่ต้องวิ่งหนีวิ่งใส่วิ่งใส่เราวิ่งใส่มันอยู่ ชึบชึบ เออโอ้ยเกือบตาย โอ้ย เอ้ยเรียบร้อยตายหนึ่งมันอยู่ไหนอีกหนึ่งตัวมันอยู่ไหน เฮบ กุ้งเขียบ มาจ้าเอตัวเอง โอ้โห มันหนีเก่งว่ะไอคนนี้ หนีไปไหนฮะ บอกให้แอคท่าดีๆไปหนึ่งที ชอบแวบ <laughs> บอกแล้วเรามาแบกเอาจริงๆเรามาแบกจริงตังค์ไม่พออะไรก็บอกเราได้นะเดี๋ยวเราซื้อให้แต่ว่าตอนนี้เราตังค์หมดแล้ว <laughs> ไม่เอาละกันไม่ซื้อให้ละกันเราจะดันขึ้นแรงแกนนะเนี่ยสนใจมาร่วมกิจกรรมเราไหม <laughs> มาร่วมโครงการไม่ใช่กิจกรรมดิโครงการโย่ what's up อ้าว เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหตัวท้ายด้วย โคตรเฟี้ยวเป็นไงบ้างครับกับเส้นทาง rank ของผม <laughs> มันโคตรจะรันทดเอาเลยครับในคลิปนี้สำหรับใครที่อยากให้พี่ดันถึง rank Heroic ขอกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์ด้วยนะครับโอเคนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสาวฟรีไฟที่น่ารักกันทุกคนบ๊ายบายนะครับ